เล่นเกมเก็บเหรียญสร้างรายได้ค่ะทุกคนสามารถเก็บสะสมเหรียญแล้วนำไปแลกเป็นเงินได้นะคะ จากการเข้ามาเล่นเกมนะคะอ่ะ หนึ่งพัน เหรียญเท่ากับเงิน สิบ บาทค่ะทุกคน หนึ่งหมื่น เหรียญเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท สองหมื่น เหรียญเท่ากับ สองร้อย บาทค่ะ ซึ่งแอปเกมตัวนี้สามารถสร้างรายได้ได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทแบบฟรีๆเลย จากการเข้ามาเล่นเกมนะคะ ยิ่งใครมีเวลาเข้ามาเล่นเกมสะสมเหรียญเยอะเท่าไหร่ ก็สามารถแลกเงินได้เยอะเท่านั้นนะคะ และวันนี้เราก็เลือกภารกิจเกมเก็บเหรียญนะคะ มาสร้างรายได้ค่ะ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มเล่นเกมกันเลยเนาะ เป็นการเล่นเกมง่ายๆนะคะ อันนี้คือด่านแรกเนาะ เขาก็จะมีวิธีการพาเราเล่นนะคะ ก็คือจะมีลูกศรพาเราจิ้มเล่นนะคะ ซึ่งเกมนี้มีหลายคนที่ชอบมากๆ วันนี้เอามาอัปเดตแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเราสะสมครบ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย หนึ่งพัน หรือ สามพัน บาท ตัวนี้เราก็จะมาอัปเดตการถอนนะคะ เป็นการเข้ามาเล่นสะสมเหรียญโทเค็นค่ะทุกคน ตอนนี้เกมก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะคะ ใครอยากจะท้าแข่งก็สามารถเม้นมาได้นะคะ ตัวนี้เราก็มาเล่นเกมเก็บเหรียญแข่งกันนะคะ อ่า เพื่อที่จะสร้างรายได้จากการเข้ามาเล่นเกมของเราแล้วก็มาแข่งขันกันด้วยเนาะ ถ้าเราแพ้เราก็จะแจก wallet ทันทีนะคะ นี่ก็เป็นเกมประมาณนี้ ระหว่างเล่นเกมเราก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะ ตัวนี้เราดาวน์โหลดจากการทำภารกิจนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรงร้านแอป เดี๋ยวท้ายคลิปจบเกมแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการสร้างรายได้ว่าทำยังไงนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องดาวน์โหลดเกมมาเล่นก่อนเนาะ ดาวน์โหลดเสร็จเราก็สามารถล็อกอินผ่าน Google หรือ Facebook ได้เลยนะคะสำหรับแอปเกมตัวนี้ดาวน์โหลดฟรี เล่นฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายจ้า สะสมเหรียญเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญโทเค็น เราก็แลกขั้นต่ำได้ที่ สิบ บาทนะคะ แล้วก็สะสม หนึ่งหมื่น เหรียญก็เท่ากับเงิน หนึ่งร้อย บาทค่ะ สองหมื่น เหรียญเท่ากับเงิน สองร้อย บาท ห้าหมื่น เหรียญเท่ากับเงิน ห้าร้อย บาทค่ะ และ หนึ่งแสน เหรียญเท่ากับเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็แอปเกมตัวนี้มีหลายคนที่ถอนไปแล้วนะคะ ถอนปุ๊บเงินก็เด้งเข้า True Money Wallet และบัญชีธนาคารเราแบบไม่เกิน ห้า นาทีเงินเข้านะคะสำหรับแอปเกมตัวนี้เนาะ เป็นเกมสร้างรายได้ฟรีนะคะ ทุกคนรีบดาวน์โหลดมาสร้างรายได้ด้วยกันเนาะ เป็นเกมที่ได้จริงนะคะ และเราก็ถอนหลายรอบแล้ว แต่ว่ายอดไม่ถึงร้อยเราก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตเนาะ เดี๋ยวแต่ถ้าเราเล่นเกมแล้วสะสมยอดครบหนึ่งร้อยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ เริ่มเร็วขึ้นแล้วทุกคน เริ่มวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ยบาดเสียวบาดเสียว โหเร็วมากทุกคนตาลายไปหมดแล้วนะคะ อ่าได้กล่องด้วยนะคะเอ้ยจึ้มเอ้ยจึ้มเกือบแล้วนะคะเกือบเกือบ เร็วขึ้นกดไม่ทันนะคะทุกคน ต้องใช้สเก็ตช่วยนะคะตัวนี้เออ แม่เหล็กแม่เหล็กดูดเหรียญเข้าไปเลยค่ะดูดเข้าไปเลยนะคะดูดเข้าไปเลยเออ นี่แบบนี้เลยนะคะตัวนี้เราปิดเสียงเพลงนะทุกคนเรากลัวแบบติดลิขสิทธิ์นะคะ เออแต่ถ้าใส่เสียงดนตรีเสียง การเล่นเกมก็จะสนุกกว่านี้นะคะอันนี้เราลบเสียงเพลงออกเนาะ เออไปอย่างเร็วๆเลยนะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออรัวๆ ปึ้มเอ้ยเกือบตายแล้วกู ไปค่ะเออแบบรัวๆเลยนะคะ ชึบ อึบ บุ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บเออได้อยู่ได้อยู่เกือบแล้วเกือบแล้วฮึดอึบ อึบโดดทันมาเนาะ โดดทันมาเนาะ โอ้ยบาดเสียวเว้ยเร็วขึ้นมากทุกคนวิ่งไม่วิ่งวิ่งจะไม่ทันแล้วอีกจะกดไม่ทันแล้วนี่เร็วมากเอ้ย ชึบไป ปึ้มปุ๊บปุ๊บเอ้ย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 เกือบเกือบเกือบแล้วกูเกือบแล้ว ป๊าดคือเร็วคักแท้อัน ผุดน่ะปึ๊บอึ๊บเอ้ยอะตึมมึงเนาะนี่เนาะเกือบตำ ป๊าดมาแล่นเร็วคักแท้เบิ่งข่อยกดโอ้ยตายตาย ชึบชึบชึบอุ๊บโอ้ยตำรวจตำรวจไล่ ตำรวจอ้วนไล่แล้วเอ้ย ใจเย็นตำรวจอ้วนใจเย็น ชึบ ป๊าดมาเร็วแท้ กดกะสิบ่ทันละบาดนี้ปื๊ดเร็วขึ้นเร็วขึ้น ตาลายแล้วโอ้ยตาลาย อ่าลอยฟ้าลอยฟ้าโอ้ย ใครแน่ลอยฟ้า กดดันอีหลีวะ <laughs> กดดันอีหลี ดาวน์โหลดเกมมาแล้วก็ล็อกอินผ่าน Google หรือ Facebook ได้เลยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปใส่รหัสเชิญของเพื่อนด้วยนะคะตัวนี้ทันทีที่เราใส่รหัสเชิญเราก็จะได้รับเหรียญโทเค็นฟรีนะคะ อ่าซึ่งนำเหรียญที่เราได้นะคะตัวนี้สะสมขั้นต่ำแค่ หนึ่งพัน เหรียญเราก็แลกได้แล้วสิบบาทนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากได้เงินสักหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเอ้ยเอ้ยต่ำจ่อยเอ้ยโอ้ย โอเคทุกคนจบเกมนะคะก็เป็นเกมประมาณนี้เนาะถ้าอยากได้เงินสัก เยอะๆหน่อยก็ต้องขยันเข้ามาเล่นเกมหรือแชร์แนะนำเพื่อนนะคะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเข้าไปแชร์แนะนำเพื่อนด้วยนะคะ อืมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวทีนี้เรามาเปิดกล่องก่อนว่าได้อะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะคะโอ้อันนี้ได้เหรียญโทเค็นนะคะ เออได้เหรียญ coin นี่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเมนูนะคะ ในการดาวน์โหลด แล้วก็เมนูการโหลดเกมมาเล่นนะคะ แล้วก็เมนูการถอนเงินแลกเงินทำยังไงนะคะอ่าก็อยากให้เพื่อนๆดูคลิปให้จบเนาะจะได้เข้าใจ อ่าโอเค พอเพื่อนๆกดลิงก์มาแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ซึ่งแอปเกมตัวนี้สามารถถอนเงินได้หลายช่องทาง หลักๆก็จะมี True Money Wallet และบัญชีธนาคาร เขาก็จะมีเกม มาแนะนำเรานะคะ เราก็สามารถเลือกเข้ามาเล่นได้ แล้วแต่ชอบว่าชอบเล่นเกมแนวไหนนะคะ และทีนี้นะคะก็ให้ทุกคนมากดปุ่มดาวน์โหลดนะคะ ปุ่มข้างล่างที่เขียนว่า Google Play ตรงนี้นะคะ หรือจะกดปุ่มเหลืองเพื่อดาวน์โหลดได้เลย พอเราทำการกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดมาในแอปเกมของเขาล็อกอินผ่าน Google ได้เลยนะทุกคนหรือ Facebook ก็ได้ ทีนี้เราก็มาเช็คอินก่อนเลยนะคะ รับเหรียญ โทเค็นฟรีนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีให้เรารับเหรียญโทเค็นฟรีทุกวัน กดกล่องของขวัญสีส้มอ่าแล้วเราก็มากดรับทำภารกิจให้ครบทุกอย่างตรงนี้เราก็จะได้รับมานะคะ นี่เดี๋ยวเราพาเข้ามาทำนี่เห็นไหมคะ เราก็กดอ่าตัวนี้เราก็ อ่าลงเงินปันผลไปนะคะ ลงสักประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปดแปด แล้วกัน นี่ยิ่งลงเยอะนะคะ บางทีเราก็ได้คืนมาเยอะ บางทีเราก็ได้น้อยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดกลับไปหน้าหลักของเราที่หน้าเช็คอินนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นขึ้นปุ่มส้มให้เรากดรับ นี่เราก็รับเหรียญโทเค็น ถ้าเราทำภารกิจครบทุกอย่างเราก็จะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับเงินรางวัล สิบ ดอลลาร์นะคะ เงินไทยก็ประมาณเกือบ สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าโอเค อันนี้ก็คือการเช็คอินรับภารกิจทุกอย่างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเมนูต่อมานะคะ เป็นการเข้ามาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพื่ออัปเกรดเลเวลตรงนี้และเราจะได้รับเงินปันผล เยอะนะคะ ตอนนี้เราก็เล่นมาถึงเลเวล สิบเจ็ด แล้วนะคะทุกคน นี่เราก็มาซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ ด้วยการนำเพชรที่เราได้เอามาซื้อสัตว์เลี้ยงค่ะ อ่าเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงเบอร์สิบนะคะเลเวลสิบ สองตัว อ่าเดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ต้องดูเพชรเราด้วยนะคะ ในการซื้อสัตว์เลี้ยงแต่ละเลเวลเนาะว่าเพชรเราพอหรือยังครบหรือเปล่านะคะเราก็เอาสิบกับสิบมารวมกัน นี่ผสมผสานกันไปจนถึงเลเวลสิบเจ็ดไปเลยนะคะ นี่เราก็เอามารวมๆกัน แต่เราต้องสะสมเพชรให้ครบก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นการเข้ามาสะสม เหรียญโทเค็นนะคะ เป็นเงินปันผลในเลเวล สัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ ต่อมาเราจะพาทุกคนมาแลกเหรียญโทเค็นนี่ที่เป็นรูปเหรียญ B นะคะ แล้วก็กดขายได้เลย เสร็จแล้วเราก็กดขายอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กดทั้งหมดค่ะ แล้วก็กดยืนยันขายออกนะคะนี่ วันนี้เราก็จะอัปเดตถอนให้ดูด้วยว่าเงินเนี่ยเข้าเร็วมากสำหรับแอปนี้นะคะ โอเคเราขายเสร็จแล้วเราก็กดกลับคืน แล้วก็เหรียญตัว X นะคะ เหรียญตัว X เราก็มากดขายออกเช่นกัน กดทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดยืนยันการขายค่ะ อ่ากดกลับมาหน้าหลักปึ้ม เงินก็จะเด้งมาที่เหรียญตัว T ก็คือเงินดอลลาร์นั่นเองนะคะ ทีนี้ให้เรามากดตรงกระเป๋าตังค์ปุ่มข้างล่างขวามือ แล้วก็กดถอนนะคะ อ่ากดถอน ทีนี้เราก็กดทั้งหมดนะคะ ยอดเงินของเราทั้งหมด เราก็สะสมได้ที่ แปด บาท ทันทีที่เรามียอดสะสมครบในการถอน เราก็เลือกปุ่มสีดำข้างล่างที่เขียนว่าเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ นี่ปุ่มดำๆข้างล่างนะคะ อ่าแล้วก็กดเลือกได้เลย ตอนนี้เรามี แปด บาท เราจะกดถอนให้ดูนะคะ ก็มีการถอนเข้า True Money Wallet ถอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือจะถอนเข้าอ่าหลายๆกระเป๋านะคะอ่าตัวนี้เราจะเลือกเป็น True Money Wallet แล้วก็ยืนยันการถอนนะคะ ทีนี้เราก็รอเงินเข้าไม่เกิน ห้า นาที ถอนปุ๊บเงินเด้งเข้าเลยนะคะ อย่าลืมตั้งรหัสการถอนเงินของเราด้วยเนาะ อันนี้เราก็ทำการตั้งรหัสการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอเค ตัวนี้ก็ถอนไปแล้วรอเงินเข้านะคะ หักค่าธรรมเนียมไป หนึ่ง บาท เราจะได้รับเงิน True Money Wallet นะคะ เจ็ด บาทนะคะ ทุกคนนี่ โอเค ทีนี้เราก็เข้า โอ้ เห็นไหมคะ เข้าแล้วนี่ เจ็ด บาทนะคะ เออ รับมาแล้ว <laughs> อันนี้เราถอนให้ดูสดๆว่าได้จริง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพยายามสะสมให้ได้สัก หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน หรือ สามพัน ประมาณนี้นะคะ จากการเข้ามาเล่นเกมและแชร์แนะนำเพื่อนเนาะ เราก็จะอัปเกรดสัตว์เลี้ยงของเราด้วย ส่วนเกมที่เราดาวน์โหลด เราก็กดมาตรงร้านแอปนะทุกคน เราก็มาเลือกเกมที่เราอยากเล่นได้เลย และตอนนี้นะคะ เกมที่เราเล่นก็คือเกมเก็บเหรียญนี่เอง ก็ติดอันดับสองนะคะสำหรับเกมแนะนำในแอปของเขาค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตอีกทีสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ